Okay, so they go from this end, yeah? King Rama Keng the Great.
Yeah.
And that's the one. You can see how the uniforms change.
He the one who win when they have war with Burma,
Burma.
and he saved a Thailand.
King Narai the Great. King Taksin the Great. This is the one who's got a bridge built after him in Bangkok.
Yeah.
Don't confuse him with Thaksin Shinawatra. It's a different <laughs> person completely.
No, different.
<laughs> This is King Taksin. King Buddha Yon Shanok the Great Rama the First.
Yeah. พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
King Mongkut the Great Rama the Fourth.
And he the one who Buddha, he the one who promote Bangkok is a capital.
Oh, this is the one that made Bangkok the capital, is it?
Yeah. He the one who created about technology.
King Chulalongkorn the Great, Rama the Fifth.
ปปิยมหา
So it was only 1910 he passed away, so that would be the king, the old king's father.
Yeah. So he the one who finish all the slave.
Abolished slavery in Thailand.
Yeah.
Yeah, I think that is Bhumibol's father, because he ruled up until 1910.
อ่า
10. Wow. Do not touch.
Oh, that's posh. Toyota Majesty. The gardens. Oh, hold tight. Pick up my spleen on the way back.
Surprise นะ I like
Really good suspension in these. It's like going out to the airport. These palm trees.
อุทยานราชภัฏนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบุริยกษัตริย์แห่งสยามทั้ง7พระองค์ และพระราชทานนามว่าอุทยานราชภัฏ อุทยานนี้สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับ โดยที่อุทยานราชภัฏนะครับมีทั้งหมด 354 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ของกองทัพบกครับ ต้นไม้ซ้ายขวานะครับชื่อว่าต้นตาลฟ้านะครับ เป็นตาลประดับนะครับไม่สามารถทานได้นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับจากซ้ายไปขวานะครับ วันนี้สภาพอากาศก็ประมาณ 35 นะครับแต่รู้สึกได้ว่า 38 นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับจากซ้ายมือนะครับไปขวามือนะครับ องค์ที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองอารามสร้างอักษรปรากฏดูงดงามผู้คิดคำตัดศรัทธาสาธุการพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้องอาจเกรียงไกรเกินไขขามกอบผู้ชาติกับเป็นไทยในกฎการ สร้างตำนานยุทธหัตถีศรีชาติไทยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่เปิดการทูตการค้าพาก้าวไกลสร้างหลักชัยเปิดบ้านสานสัมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้ชาติสร้างพาราประชาสันสถาปนาคุณธนบุรีศรีประจันเป็นความขันเมืองหลวงปวงประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองอาจยอดทหารผู้ชาญกล้า สร้างองค์เทพยิ่งใหญ่ในภาราจิตศรัทธาพุทธศาสนาธรรม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรู้ตัวเป็นบาทชลาล้ำ ดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำแถลงกันไตรทักษ์ประจักษ์จริง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราชทรงเลิศทางสร้างสุขคืนทุกสิ่ง สร้างประเทศด้วยคิดครับตามอ้างอิงมิเคยทิ้งถวยราชชนชาติไทย เข้ามาได้เลยนะครับ ในเวลา 5 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ จุดถ่ายรูปก็มีบันไดด้านหน้านะครับหญ้าเทียมนะครับ และตอนนี้ทางอุทยานราชภัฏนะครับกำลังปฏิสังขรณ์ให้พระองค์ท่านนะครับสง่างามและสมพระเกียรตินะครับ โดย พ่นสีใหม่นะครับ ที่เต็นท์มีดอกไม้สด มีโต๊ะลงนาม มีร้านค้าจำหน่ายน้ำดื่มและขนมต่างๆครับ ก่อนลงรถนะครับ โทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์แว่นตาหมวกร่มสัมภาระต่างๆ ดูให้เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเป็นรถทะเบียนนะครับ เดี๋ยวรถจะจอดรออยู่บริเวณจุดนี้ประมาณ 20 นาทีนะครับ ส่วนการจะร่วมสมทบทุนก็เชิญได้นะครับ เงินตรงนี้เราจะไว้ดูแลอุทยานราชภัฏเพื่อเติมน้ำมันรถและซ่อมแซมรถนะครับเวลารถเสียนะครับท่านหนึ่งเที่ยวครับ และไว้ปฏิสังขรณ์ให้พระองค์ท่านสง่างามและสมพระเกียรติครับ
We can go down here for 20 minutes.
They're very, very big. Look at the size of them. Go and stand in front of that park sign, my darling, so you can just see how big they actually are. <laughs> Look.
They go without us.
Hey.
Leaving without us. Look how big it is.
He said he was stopping for 20 minutes. Huge, look at it.